ฝากความ
รองพื้นโสมโซลา ปกปิดและบำรุง พร้อมกันแดด หาซื้อได้ที่เซเว่นและโลตัส
คิดถึงให้พี่คิดสึด้วยนะ
แย่แล้วครับคุณหนู คุณกัลยาครับ
กัลยาทำไม
ยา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  ได้ยินพี่ไหมนี่พี่นพนะ ฟังพี่นะ อย่าเพิ่งขยับศีรษะตอนนี้ อย่าเพิ่งนะ ใจเย็นนะ โอเค ไม่ต้องกลัวไม่ต้องกลัวพี่อยู่กับยาไม่ต้องกลัวนะ ใครก็ได้ ติดต่อห้องฉุกเฉินด้วยครับ อย่า
อย่า อย่า อย่า
เพิ่งแตะตัวคนเจ็บ ไม่ได้
ไม่นะยา ยาแกเราไม่เป็นไรนะยา
อย่าแข็งใจไว้นะยา พี่รับรองว่าพี่จะรักษายาให้หายนะ ไม่ต้องกลัวแข็งใจไว้เดี๋ยวที่ฉุกเฉินก็จะมาแล้วยาโอเคนะโอเคนะ
เราจะกลับเชียงรายกันไงยา เราสัญญาว่าเราจะกลับไปอยู่บ้านด้วยกัน แกสัญญากับฉันแล้วนะ เราจะกลับไปอยู่บ้านด้วยกันนะยา ยา พี่นพ พี่นพ พี่นพยาเป็นอะไร ไม่ ไม่นะ ไม่นะยา ยา แกอย่าทิ้งฉันไป แกไม่สัญญากันเลยยา
รองพื้นโสมโซลา ปกปิดและบำรุง พร้อมกันแดด หาซื้อได้ที่เซเว่นและโลตัส
สิ่งที่เคยทำกับฉันรักมันขึ้นกลับไปไม่มีคำว่าอภัยให้เธอในวันนี้ความปวดร้าวที่ตัวฉันเข้าใจมันอย่างดีเธอกำลังจะเข้าใจเหมือนฉัน